คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ ข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระเจ้าในวันนี้ ก็อยู่ในคัมภีร์ไบเบิลปฐมกาลบทที่ สามสิบเก้า ทั้งบท มีอยู่ ยี่สิบสาม ข้อ ค่อนข้างจะยาว คือเมื่อวานยังไม่จบนะครับ วันนี้เราก็มาเฝ้าเดี่ยวเรื่องนี้กันต่อ พระเจ้าก็ได้อวยพรให้โยเซฟ ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าทาส แม้เขาจะยังเป็นทาส แต่ก็เริ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะครับ ขุนนางเศรษฐีโบทิฟา ก็โปรดปรานเขามาก เพราะว่าโยเซฟก็เอาใจใส่ดูแลกิจการทุกอย่างแทนเจ้านายได้เป็นอย่างดี ภรรยาสาวของเศรษฐีก็แอบปิ๊งโยเซฟนะครับ เพราะว่าเขาเป็นหนุ่มรูปงาม ร่างกายกำยำล่ำสัน อยู่มาวันหนึ่ง เมียเศรษฐีคนนี้ก็หว่านเสน่ห์ให้โยเซฟ ยั่วยวนให้เขาไปหลับนอนด้วย แต่โยเซฟก็ปฏิเสธเพราะเขาไม่ต้องการจะทำบาป เพราะว่าเขายำเกรงพระเจ้านะครับ นางก็โกรธมากที่ถูกปฏิเสธจึงใส่ร้ายว่าโยเซฟจะปล้ำและข่มขืนนาง ฝ่ายเศรษฐีก็โกรธและก็จับโยเซฟไปขังคุกนะครับ ในขณะที่เขาอยู่ในคุกเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ และเขาจึงเป็นที่โปรดปรานของพัสดี พัสดีก็แต่งตั้งให้เขาเป็นหัวหน้านักโทษของทุกคน และก็ดูแลงานทุกอย่าง ในคุกโดยที่พัสดีไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าโยเซฟก็เอาใจใส่ดูแลทุกอย่างได้เป็นอย่างดี พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะ คุณเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ เรามาใคร่ครวญสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกัน คัมภีร์บทนี้คุณจะเห็นว่า โยเซฟก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับ เขาเป็นหัวหน้าทาส แล้วก็ทำงานได้ดีเยี่ยมจนเจ้านายโปรดปราน แต่กลับถูกใส่ร้ายโดยเมียเจ้านายเฉยเลย ทั้งๆที่เขาก็ไม่ยอมทำบาป เพราะว่ายำเกรงพระเจ้า แต่ในที่สุดก็ต้องไปติดคุกอยู่หลายปีเลยนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะคิดทบทวนชีวิตตัวเอง มีบ้างไหมที่คุณเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้ คุณอาจจะพยายามเป็นคริสเตียนที่ดี ติดสนิทกับพระเจ้าและก็ไม่ทำบาป รักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ รักยำเกรงและเชื่อฟังพระเจ้า แต่แทนที่คุณจะได้รับการอวยพร กลับต้องเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้ชีวิต ตกต่ำย่ำแย่ ทำงานทำธุรกิจอยู่ดีๆ กำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีๆ จู่ๆก็เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงขึ้นมา หรือจู่ๆก็กลายเป็นหนี้เพราะพิษเศรษฐกิจ หรือจู่ๆตกงานเพราะโควิด ทั้งๆที่คุณก็ขยันขันแข็งรับผิดชอบงานดี หรือจู่ๆธุรกิจก็มีปัญหาติดขัดติดนั่นติดนี่อยู่ตลอด ทั้งๆที่คุณก็รับใช้พระเจ้าอย่างดีไปด้วย ทำไมแทนที่จะได้รับการอวยพร แต่กลับมีปัญหามากมาย พี่น้องครับ ถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ หรือบางคนอาจจะกำลังเจออยู่ก็ตาม ผมขอหนุนใจว่าคุณไม่ได้เจอคนเดียวนะครับ บุคคลในพระคัมภีร์ก็มีหลายคนเจอแบบนี้ และที่หนักที่สุดก็เห็นจะเป็นโยเซฟนี่แหละครับ สำหรับพี่น้องคริสเตียนใหม่ป้ายแดงที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าเพิ่งด่วนสิ้นหวัง หรือผิดหวังที่มาเป็นคริสเตียนนะครับ มาดูต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของโยเซฟ คือหลังจากที่โยเซฟถูกขังในคุกพระคัมภีร์กล่าวว่า เขาเป็นที่โปรดปรานของพัสดี เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ และเขาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้านักโทษเลยนะครับ การที่พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ ความหมายในอีกด้านหนึ่งก็คือโยเซฟเอาใจใส่ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าสม่ำเสมอและติดสนิทกับพระองค์โดยที่ไม่ได้บ่นหรือเอ่อขมขื่นกับพระเจ้าเลยนะครับ พี่น้องครับตรงนี้คุณเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ ถ้าจะใช้สำนวนไทยๆ เราก็พูดได้ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แม้จะติดคุก ก็ยังได้ดิบได้ดีเป็นถึงหัวหน้าคนคุก ซึ่งก็คงจะสุขสบายกว่านักโทษคนอื่นๆนะครับ คล้ายๆกับแม้เขาจะเป็นทาส เขาก็ยังได้เป็นหัวหน้าทาส ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เป็นผู้นำเสมอ เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขานั่นเอง พี่น้องที่รักตรงนี้มีอะไรบางอย่างที่แปลกมากนะครับ ก็ในเมื่อพระเจ้าทรงสถิตกับโยเซฟ แล้วทำไมเขายังมีชีวิตตกต่ำย่ำแย่ต้องตกเป็นทาสหลายปี แล้วยังต้องมาติดคุกอีกหลายปีอีกด้วย ตามความคิดมนุษย์เรา เอ่อ ก็จะคิดทำนองว่า พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เราก็ต้องปลอดภัย ไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น และควรจะได้รับการอวยพร จริงไหมครับ แต่ชีวิตของโยเซฟไม่เป็นแบบนั้นเลย กลายเป็นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย แต่กลับต้องเป็นทาสแล้วก็เป็นนักโทษ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะครับ พี่น้องครับผมเองรับใช้พระเจ้าแบบฆราวาสทำธุรกิจไปด้วย แล้วก็รับใช้พระเจ้าไปด้วย มาหลายปี ผมเคยได้รับมอบหมายให้สอนพระคัมภีร์ชั้นผู้เชื่อใหม่ ทุกเช้าวันอาทิตย์ มาเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ผมเดินทางไปโบสถ์เพื่อไปสอนพระคัมภีร์ จู่ๆผมก็โดนรถเฉี่ยวชนจนล้มแล้วก็นิ้วชี้หักนะครับ ผมก็ต้องไปโรงพยาบาลรักษาทันทีแล้วก็ไม่ได้ไปโบสถ์ในวันนั้น ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็มีผู้เชื่อใหม่คนหนึ่งโทรมาถามว่า คุณบิ๊กทำธุรกิจไปด้วยรับใช้พระเจ้าไปด้วย น่าจะได้รับการอวยพรนะ แต่ทำไมยังมาเจออุบัติเหตุได้ล่ะ พี่น้องครับตอนนั้นผมก็อึ้งกิมกี่ไปเลยนะครับตอบไม่ถูก แล้วก็แอบน้อยใจขมขื่นพระเจ้าอยู่หลายวัน แต่เมื่อมาเฝ้าเดี่ยวได้มาอ่านเรื่องราวของโยเซฟ ผมจึงได้รู้ว่าการเป็นคริสเตียนก็อย่าโลกสวยเกินไปนะครับถ้าคุณโลกสวยเกินไปเวลาคุณเจอเรื่องร้ายๆคุณจะเจ็บปวดจนซึมเศร้านะครับ คุณต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริงด้วย คุณรู้ไหมครับว่าขณะนี้พวกเราอยู่บนโลกของคนบาป และเดี๋ยวนี้ความบาปยิ่งทวีคูณมากขึ้นอีกด้วย แม้คุณไม่ได้ทำบาปคุณก็อาจได้รับผลร้ายจากความบาปของคนอื่น คุณอาจเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่ไม่อยากเจอ แบบที่โยเซฟ ซึ่งเขาไม่ยอมทำบาปกับเมียเจ้านายแต่เขาก็ยังต้องหลุดจากงานดีๆแล้วก็ไปติดคุกนะครับ แต่หลังจากอุบัติเหตุนิ้วหักครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ปรากฏว่าผมก็กลายเป็นคนระมัดระวังตัวมากขึ้นในการเดินทาง และตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอีกเลย นิ้วที่หักก็หายเป็นปกติแล้ว บางทีเรื่องร้ายๆมันก็ส่งผลดีกับผมภายหลัง เพราะถ้าผมไม่เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยแค่นิ้วหักในวันนั้น ผมอาจจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่จนพิการแขนหักขาหักในวันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะความไม่ระมัดระวังนั่นเอง พี่น้องครับ เราไม่รู้ว่าอนาคตชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้ หรือมะรืนนี้จะเป็นอย่างไรแต่พระเจ้ารู้ดีกว่าเรามากนะครับ อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปด ซึ่งผมท่องขึ้นใจเลยเพราะมันเกิดกับชีวิตผมบ่อยมาก ข้อพระคัมภีร์นี้หนุนใจผมตลอดหลายสิบปีในการเป็นคริสเตียนนะครับ อาจารย์เปาโลกล่าวว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าทุกคน คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องที่รักคัมภีร์ข้อนี้หมายถึงแม้คุณจะได้รับการไถ่บาป ได้รับการทรงเรียกให้มาเป็นลูกพระเจ้า และแม้คุณจะรักพระเจ้า ชีวิตคุณก็อาจจะเจอทั้งเหตุการณ์ดีๆและเหตุการณ์ร้ายๆผสมกันไปในแต่ละวันนะครับ แต่อย่าท้อใจหรืออย่าสิ้นหวัง เพราะว่าพระเจ้าจะทรงใช้ทุกๆเหตุการณ์นั้น ไม่ว่ามันจะดีหรือร้าย มาทำให้เกิดผลดีแก่คุณในภายหลังจนได้ พระเจ้าจะเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีได้อย่างอัศจรรย์ ด้วยสติปัญญา และพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดของพระองค์นะครับ พี่น้องครับผมเองเคยให้พี่น้องคริสเตียนหลายครอบครัว ยืมเงินในช่วงที่พวกเขาลำบาก รวมๆกันแล้วก็เกือบล้าน แล้วพวกเขาก็ไม่คืนเงินผมจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้นะครับ มีแค่ครอบครัวเดียวที่คืนทั้งหมด มันก็เลยทำให้ผมกลายเป็นหนี้แบงค์ เพราะผมเอา โอ ดี แบงค์มาให้พวกเขายืม เรียกว่าทำความดีแต่กลับย่ำแย่ซะเอง แต่เหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ผม ขยันขันแข็งค้นคว้าหลักการบริหารเงิน ตามหลักพระคัมภีร์นะครับ จนผมได้เข้าใจอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับวิธีอารักขาเงินทองมากขึ้น แล้วก็ได้นำหลักการด้านการเงินต่างๆ ที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงมาทำเป็นคลิปแบ่งปันในซีรีส์วิธีมั่งคั่งด้านการเงินแบบคริสเตียน ถ้าคุณสนใจก็ไปค้นหารับฟังได้จากเพลย์ลิสต์ของ YouTube ช่องนี้นะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รัก ถ้าคุณกำลังเจอเหตุการณ์ร้ายๆอะไรบางอย่าง อาจกำลังเป็นหนี้กองโต กำลังตกงาน กำลังธุรกิจเจ๊ง ลูกค้าน้อยลง ยอดขายตก มีปัญหาเยอะในธุรกิจการงาน ขัดแย้งกับคนในบ้านหรือในที่ทำงาน หรือกำลังเจ็บป่วยโรคร้ายแรง หรือลูกดื้อไม่เชื่อฟัง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ร้ายๆอะไรก็ตามนะครับ ผมขอหนุนใจว่าอย่าด่วนท้อแท้ ท้อถอย หรือสิ้นหวัง อย่าด่วนสงสัย หรือโกรธ หรือขมขื่นพระเจ้า หรือขมขื่นคนที่ทำร้ายจิตใจคุณ จนกลายเป็นโรคซึมเศร้านะครับ แต่ผมขอหนุนใจว่า ขอให้คุณมีความหวังในพระเจ้าเสมอ ขอให้เชื่อมั่นในพระสัญญาโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดนี้เสมอนะครับ ให้คุณหมั่นพูดย้ำกับตัวเองให้บ่อยที่สุด เพื่อตอกย้ำความหวังในพระเจ้าให้ดำดิ่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ โดยพูดกับตัวเองทำนองนี้นะครับ พระเจ้ารักฉัน พระเจ้าทรงสถิตกับฉันตลอดเวลา พระองค์จะเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีได้ทุกเรื่อง ด้วยพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดของพระองค์ ฉันเชื่อวางใจในพระเจ้า ฉันมีความหวังในพระเจ้าเสมอ ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องที่รัก เมื่อคุณพูดย้ำกับตัวเองแบบนี้บ่อยๆ คุณจะหายจากความท้อแท้สิ้นหวัง ให้คุณตั้งความหวังไว้ที่พระเจ้าเสมอนะครับ แล้วคุณจะได้เห็นการอัศจรรย์แบบที่โยเซฟได้รับ แม้เขาจะเป็นทาสก็ได้เป็นหัวหน้าทาส แม้เขาจะติดคุกก็ได้เป็นหัวหน้าคนคุก เห็นไหมครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะไม่ได้สัญญาว่าเส้นทางชีวิตคุณจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้ว่าคุณอาจจะต้องเจอกับหนามกุหลาบทิ่มตำบ้าง แต่พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีในภายหลังเสมอนะครับ สำหรับลูกๆทุกคน ที่รักพระองค์แน่นอนครับ ตราบใดที่คุณยังรักพระองค์ ตราบใดที่คุณยังเข้ามาใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์ คุณก็จะได้รับ สิ่งดีๆในภายหลังตามพระสัญญาแน่นอนครับ พระองค์จะทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นในทุกๆด้าน และกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่คนอื่นได้มากมาย อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ